สายหยดนะครับ คู่รักคู่แก เพลงลึกซึ้งนะครับ เพลงโดนแต่คนแสดงจะโดนหรือเปล่าต้องตัวเอง
พี่ปอเกิดมาเพื่อยิ้ม เอานิทานที่อย่าไปบังแดด
ดูแล้วนะครับเต้นตามธรรมชาติมากเลยครับ
เล่นตามอัธยาศัยเต้นตามอัธยาศัย Converse นะฮะ Converse เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยร้องหน่อยครับ
นะคะ
เป็นวันแรกนะครับที่นักเรียนชั้นม.4/8 อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
เป็นครั้งแรกเลยนะคุณครูสายหยุดที่มันอยู่รวมกันครบทุกคนน่ะ
สาระไม่มีหน้าตาดีไปวันๆยังใช้ได้ตลอด
48สู้ๆ
การศึกษาในระบบแต่เต้นตามอัธยาศัย
นักเรียนกลุ่มไหนนะครับที่จะทำการแสดง นะครับขอให้รีบมาแจ้งความจำนงนะครับเพราะว่าหลังจากนี้จะเป็นการแสดงดนตรีรวดเดียวเลยนะครับ จะไม่มีการคั่นรายการอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนกลุ่มไหนที่จะแสดงบนเวทีหรือบนลานด้านหน้าออกมาแจ้งความจำนงด่วนนะครับ นักเรียนคนใดที่พบเห็นกระเป๋านักเรียนนะครับมีบัตรประชาชนของนางสาวน้ำค้าง4/6ขอให้นำส่งคืนที่ศาลาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ใครพบเห็นกระเป๋านักเรียนนะครับภายในกระเป๋า มีบัตรประจำตัวของนางสาวน้ำค้าง4/6ขอให้ช่วยนำส่งคืนด้วยนะครับที่ศาลาประชาสัมพันธ์นะครับ
ฝนมากี่ฝนเธอยังอยู่กลางร่มคนเดียว หนาวมากี่หนาวฉันก็ยังนอนหนาวคนเดียวเธอก็เหงาฉันมันก็เหงา
คุณครูที่ปรึกษาลงไปช่วยแล้วมั้งเนี่ยลงไปช่วยเต้นแล้วมั้งเนี่ยไม่คึกเลย
พอดูหน้าก็มันแล้วครับเนี่ย
เธอก็ไม่มีแฟน ฉันก็ไม่มีแฟน จะเหงาทำไมมารักทำไม เราสองคน
รู้สึกว่าแฟนคลับจะเยอะมากนะครับสำหรับการแสดงของ4/8ขอเสียงปรบมือด้วย